Google Pixel 6 Pro ครับ หนึ่งในเทพกล้องที่หลายคนรอคอยแล้วก็จับตาดูในทุกๆปีจริงๆนะครับ ซีรีส์นี้ค่อนข้างน่าตื่นเต้นเพราะว่ามีการเปลี่ยนโฉมไปเลยนะครับ เรียกว่าหน้าตาแปลกใหม่สีใหม่หมดเลยนะฮะ แฟนๆก็เลยมีความตื่นเต้นกันเกิดขึ้น แล้วก็มีการเปลี่ยนชิปข้างในด้วยนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้ที่เป็น Pixel ห้า นั้นเรียกว่ามาจับด้าน Mid Range นะครับ ตอนนี้กลับมาเป็นเรือธงอีกครั้งแล้ว มาดูกันว่า Pixel 6 Pro ที่เรียกว่าเป็นตัวท็อปสุดนะครับในซีรีส์หกเนี่ยจะเจ๋งขนาดไหนไปรีวิวกันครับ นี่เป็นสมาร์ทโฟนที่ใหญ่มากนะครับ มากับจอขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยนะครับ refresh rate แล้วก็ความละเอียดที่ คิว เอช ดี Plus ครับ กระจกเป็น Gorilla Victus นะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วย แล้วก็มีการกันน้ำกันฝุ่นที่ ไอ พี หกแปด ครับ ส่วนตัวเนี่ยชอบดีไซน์รุ่นนี้มากนะครับ มีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยจาก Pixel รุ่นก่อนๆครับ โดยเฉพาะแถบกล้องด้านหลังที่ไม่เหมือนใครครับคาดข้ามตัวเครื่องมาเลย แต่ก็มีความหนาที่มากอยู่นะครับ แต่ผมก็ไม่ติดนะครับ ก็คือถ้าวางใช้บนโต๊ะได้โดยไม่โยกเยกของผมคือดีเลย และเวลาถือใช้งานเป็นจุดที่ยันนิ้วได้ดีมากๆเลยครับ ถือเข้ามือดีเพราะว่าขอบข้างโค้งทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วย น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ สองร้อยสิบ กรัมครับ ก็ต้องบอกว่าหนักอยู่เหมือนกันนะฮะ เฟรมเนี่ยเป็นอลูมิเนียมออกแบบเงาๆสวยเลยทีเดียวครับแต่ว่าติดอยู่นิดนึงตรงที่เฟรมด้านบนตัวเครื่องเนี่ยเป็นแถบพลาสติกครับ ก็เห็นแล้วก็รู้สึกขัดใจเบาๆ แล้วก็เป็นตามปกติของ Pixel นะครับ ที่ใส่ได้หนึ่งซิม แต่สามารถใส่ eSIM ได้อีกหนึ่งซิมนะครับ และขอบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าไม่รองรับ ห้าจี ในไทย รวมไปถึงใช้ VoLTE ไม่ได้ด้วยครับ ปุ่มต่างๆก็แน่นดีครับ กดแล้วก็รู้สึกพรีเมียมเลย รุ่นนี้มีที่สแกนนิ้วใต้จอมาให้ด้วยนะครับ ใช้งานได้ดี แต่ว่าไม่ได้รวดเร็วอะไรมากนักนะครับ เมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆที่เคยเล่นมา ตัวนี้ต้องบอกว่าไม่มีระบบสแกนหน้านะครับ มีสแกนนิ้วอย่างเดียว ก็ต้องดูกันว่าในอนาคต Google จะอัปเดตซอฟต์แวร์ให้มีที่สแกนหน้ากันเมื่อไหร่ อีกอย่างที่ชอบคือ Haptic Feedback ครับ เป็นอะไรที่ดีมากๆ ชอบมากๆใน Pixel 6 Pro ตัวนี้ คือเวลาสแกนนิ้วนะครับ กดค้างที่ไอคอนหรือว่า swipe ข้างจอเพื่อเป็นปุ่ม back เนี่ย มันตอบสนองให้ความรู้สึกที่พรีเมียมสุดๆเลยครับ ถึงแม้จะมีโมดูลกล้องที่ใหญ่ขนาดนั้นเป็นแถบดำขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเวลาถือนะครับจะรู้สึกว่าน้ำหนัก balance มากๆเลย อันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อดีที่ผมชอบ ตอนแรกกลัวว่ามันจะเทไปทางตัวโมดูลกล้องนะครับ แต่ว่าปรากฏว่าใช้งานแล้ว balance สุดๆครับ หน้าจอยังใหญ่นะครับ หกจุดเจ็ด นิ้ว แอล ที พี โอ AMOLED ครับ ความละเอียด สอง เค หนึ่งพัน พันสี่ร้อยสี่สิบ คูณ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ อัตราส่วน สิบเก้าจุดห้า ต่อ เก้า ห้าร้อยสิบสอง พี พี ไอ จอดีเลยทีเดียวนะครับ ความคมชัดสีตรงโดยเฉพาะโหมด Natural และยังเป็นจอ High Refresh Rate ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ อีกด้วยนะครับ คือจอเนี่ยปรับวิ่งขึ้นลงได้ระหว่าง สิบ จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เลย นอกจากจะจอลื่นแล้วก็ยังช่วยประหยัดแบตอีกด้วยครับ มีอยู่นิดนึงนะครับ ตรงที่หน้าจอเนี่ยไม่ได้สว่างมากครับ เมื่อเทียบกับคู่แข่งหลายๆแบรนด์นะครับ หน้าจอเนี่ยสว่างสูงสุดที่ หกร้อยเจ็ดสิบห้า nits นะครับ แล้วก็สูงสุด หนึ่งพัน nits ในการแสดงผล เอช ดี อาร์ ครับ แต่ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรใช้ในกลางแจ้งเนี่ยก็ใช้ได้ครับ จากการใช้งานก็เป็นจอที่ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ พร้อมลำโพงคู่สเตอริโอที่เสียงดีเลยทีเดียว
ให้เป็นมากกว่านั้นงั้นต้องเป็นแฟนกันแล้วป่ะ เป็นให้เธอได้
มาพูดถึงของใหม่อย่างชิป Tensor กันดีกว่านะครับ นี่คือชิปของ Google เองเลยตัวแรกครับ ที่ทำมาเพื่อ Pixel หก Series โดยเฉพาะครับ ต้องบอกว่ามีความโดดเด่นในเรื่องของ Machine Learning เอ ไอ ครับ ยิ่งใช้ก็ยิ่งฉลาดนั่นเอง แต่บอกตามตรงว่าใช้มาจนถึงจุดนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะแสดงผลออกมาให้เรารู้สึกตอนไหนนะครับ แต่อีกอย่างเลยที่โดดเด่นของชิปนี้คือ จี พี ยู ครับ ถ้าวัดคะแนน Geekbench เนี่ยจะบอกเลยว่าคะแนนมันจะน้อยกว่า Snapdragon แปดแปดแปด นะครับ แต่ถ้าวัด ทรี ดี Mark เนี่ยคะแนนสูงกว่า แปดแปดแปด ครับ จากการใช้งานเล่นเกมต่างๆบอกเลยว่าลื่นนะครับ ไม่มีกระตุกเลย ด้านความแรงก็ต้องบอกว่าไว้ใจได้นะครับ ยิ่ง Google Pixel 6 Pro แล้วด้วยนั้น มากับแรมถึง สิบสอง กิกเลยทีเดียวนะครับ ความจุก็มีให้เลือกตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหก และ ห้าร้อยสิบสอง กิกครับ รันด้วย Android สิบสอง ใหม่ล่าสุดนะครับ อัปเดต Security ให้ยาวๆไป ห้า ปีด้วยกัน พูดถึง Android สิบสอง บอกเลยว่าชอบหน้าตาของเขามากนะครับ มินิมอลแต่ว่ามีสีสันครับ ที่เราสามารถ Customize ได้ อย่างทำให้ ยู ไอ ของเครื่องเนี่ยเป็นสีโทนเดียวกับ Wallpaper ที่เราใช้ก็ทำได้นะครับ หรือจะ custom สีต่างๆของไอคอนให้เป็นโทนเดียวกันก็ทำได้ครับ มี Live Translate นะครับ ที่เพียงส่อง Google Lens ก็แปลให้ในกล้องเลย อันนี้คือดีมากๆนะครับ แต่อย่างที่รู้กันซอฟต์แวร์ของ Google จะมีบางจุดที่เราไม่ชอบบ้าง อย่างเช่นใครจะใช้พวก Dual App Social Account สอง Account เนี่ยก็ใช้ไม่ได้ แต่ก็ต้องบอกว่านี่เป็น Android ในแบบที่ Google อยากให้เป็นนะครับ แล้วก็จากการใช้งานยังมีบั๊กกับหลายแอปพลิเคชันอยู่นะครับ อันนี้ก็คงต้องรอการอัปเดตแก้กันไปครับ มากันที่พระเอกกันดีกว่า นั่นคือกล้องนั่นเองนะครับ กล้องของ Pixel 6 Pro มี สาม ตัวด้วยกันครับ เลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดเก้า มีกันสั่น โอ ไอ เอส นะครับ มีเลนส์ Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง แล้วก็เลนส์ tele ซูม สี่ เท่าครับ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เอฟ สามจุดห้า ครับ ยู ไอ ของกล้องเองมีให้เลือกระยะตั้งแต่ ศูนย์จุดเจ็ด เท่า ซึ่งก็คือ Ultra Wide นะครับ มี หนึ่ง เท่าเลนส์หลัก มี สอง เท่าครับ เป็น Hybrid Zoom แล้วก็ สี่ เท่าครับ ใช้เลนส์ tele นั่นเอง และยังสามารถดันไปสุดได้ที่ ยี่สิบ เท่าครับ ซึ่งก็จะเป็น Super Res Zoom ที่ใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วย และต้องบอกว่าทำได้ดีมากๆครับ เป็นหนึ่งในการซูมที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้ มันคมชัดเก็บรายละเอียดได้ดีสุดๆครับ คือก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ได้ชัดถึงขนาดว่าเป็นเลนส์ optical นะครับ มันเป็น เอ ไอ นะฮะ แต่ว่ามันชัดได้ขนาดนี้ผมถือว่าเยี่ยมมากๆ แต่อย่างการซูมในระยะ สี่ เท่าที่เป็น optical อยู่แล้วก็แน่นอนคมชัดนะครับ หรือแม้แต่ สอง เท่าที่เป็นไฮบริดเองก็คมชัดมากๆเลย ในด้านของกล้องหลักต้องบอกว่าสุดยอดนะครับ ก็เป็นตามที่คาดหมายของหลายๆคนที่เป็นแฟนของ Pixel อยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของรายละเอียดสีสันนะครับ รวมไปถึง Dynamic Range ที่ดีสุดๆนะครับ อันนี้ก็ต้องยกให้ Pixel จริงๆ ซึ่งภาพส่วนใหญ่ของ Pixel นั้นจะเอียงไปทางโทนเย็นนะครับ แล้วก็มี Sharpness ที่ค่อนข้างหนักเลยทีเดียว แต่ก็กลายเป็นเรียกว่าเป็นสไตล์ของ Pixel ไปแล้วภาพส่วนใหญ่ที่ถ่ายจากกล้องหลักนั้นก็โดนใจผมแทบหมดเลยนะครับ ที่ถ่ายออกมาไม่ค่อยผิดหวังเลยนะครับ ในเรื่องของรายละเอียดหรือแสงสีต่างๆในทุกๆ condition ด้วย แต่ก็มีจุดขัดใจอยู่เหมือนกันจากการใช้งานเวลาถ่ายอาหารนะครับ คือเราต้องถ่ายใกล้ไง แล้วพอเราเข้าไปใกล้เนี่ย ปรากฏว่ามันชัดแค่จุดๆเดียวนะครับ แล้วที่เหลือเนี่ยมันเบลออาหารออกไปหมดเลยครับ ทำให้เราเก็บรายละเอียดต่างๆของอาหารที่เราอยากให้มันชัดทั้งจานเนี่ยไม่ได้นะครับสำหรับการถ่ายอาหารก็แนะนำไปใช้การซูม สอง เท่าแทนครับ ปัญหานี้ก็จะหายไปเลนส์ Ultra Wide ตัวใหม่ก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันในเรื่องของ Dynamic Range นะครับ เรื่องของความสดของสีนะครับ รวมไปถึงรายละเอียดต่างๆนั้นยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับ แถมยังสามารถ capture แสงต่างๆได้ดีกว่าเก่าด้วย เพราะว่าเป็นเลนส์ตัวใหม่นะครับ ที่มี Pixel Size ที่ใหญ่ขึ้น ในโหมด Portrait เองหน้าชัดหลังเบลอถ่ายได้ สอง ระยะนั่นคือ หนึ่ง เท่าแล้วก็ สอง เท่าครับ ผลงานออกมาตัดขอบได้ดีมากๆเลยนะครับ ผมชอบมากเลย ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเท่าหรือว่าจะ สอง เท่าเองก็ตามนะครับ คือ เอ ไอ เขาอ่านออกมาสวยงามเลยว่าตรงไหนควรจะเบลอและเบลอมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ subject หลักหรือว่าตัวบุคคลเนี่ยก็ชัดมากๆนะครับ ตัดขอบผมที่มันยุ่งๆได้ดีนะครับ รวมไปถึงสามารถเปิด Beauty ได้ด้วย สอง ระดับด้วยการตามสไตล์ของ Google Pixel ครับ มีโหมดใหม่ที่เพิ่มมาเป็นเรียกว่ากิมมิคสนุกๆนะครับ ที่ชื่อว่า Motion ครับ ซึ่งก็มีแบบ Action Pan แล้วก็ Long Exposure นะครับ แบ่งเป็น สอง โหมดย่อย โดย Action Pan นั้นเอาไว้ถ่ายวัตถุที่เคลื่อนไหวเร็วๆนะครับ ตัววัตถุจะชัดนะครับ ในขณะที่ Background นั้นมีความยืดความเบลอเหมือนการเคลื่อนที่เร็วๆ และนี่คือตัวอย่างนะครับ เวลาถ่ายคนวิ่งเหมือน The Flash เลยนะครับ ตัวคนจะค่อนข้างชัดนะครับ แต่จะมีบางส่วนที่มันยืดๆนั่นแหละแล้วก็ Background ค่อนข้างเบลอยืดๆเลยนะฮะ โอ้โห ถ่ายออกมาเรียกว่าโหมด The Flash นะครับ ในขณะที่อีกโหมด Long Exposure นั้นจะกลับกันนะครับ ตัววัตถุจะเคลื่อนไหวในขณะที่ Background นิ่งครับ อย่างตอนรีวิวผมลองทำกับคลื่นน้ำดูนะครับ ก็จะกลายเป็นแบบนี้นะฮะ นี่เลยภาพก็จะคอนเซปต์ประมาณนี้ก็คือตัวคลื่นเนี่ยมันก็จะยืดกว่าเดิม ส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะชัดนิ่งๆครับ อีกหนึ่งกิมมิคที่ผมว่ายอดเยี่ยมนั่นก็คือการลบสิ่งที่ไม่ต้องการออกจากภาพได้เลยนะครับ โดยการเข้าไป Edit แล้วก็ Magic Eraser ครับ ซึ่งตัวเครื่อง เอ ไอ ก็จะฉลาดพอที่จะแนะนำว่าเอออะไรที่ควรจะลบออกอย่างในภาพก็จะเห็นว่าเออมีแนะนำคนด้านหลังมาครับ กดปุ๊บมันจะหายไปเลยนะครับ นอกจากนั้นเรา manual เองได้ก็คือวงกลมนะครับ ก็จะเป็นจุดต่างๆ เขาก็จะพยายามคำนวณ แล้วก็ลบมันออกไปนะฮะ เรียกว่าเป็นการ retouch นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ทำได้ค่อนข้างใช้ได้นะผมว่านะครับ อาจจะไม่ได้เนียนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่โดยรวมก็ถือว่าน่าพอใจนะครับ เอาไปโพสต์โซเชียลมีเดียได้ถ้าคนไม่ได้จับผิดภาพขนาดนั้น มาที่การถ่ายรูปกลางคืนที่มีโหมด Night Sight ครับ เป็นพระเอกกันบ้าง โดยทั่วไปแล้วถ้าถ่ายจากกล้องปกติโหมด auto นะครับ ถ้าแสงไม่พอเนี่ยเขาจะปรับเข้าสู่ Night Sight โดยอัตโนมัติจะขึ้นรูปพระจันทร์ให้ หรือว่าเราจะเข้าโหมด Night Sight เป็นการบังคับเองก็ได้นะครับ และตัว Night Sight เองก็สามารถใช้กับเลนส์ทุกระยะที่เขามีให้ได้เลยนะครับ ในการใช้จริงผมก็ใช้โหมด auto นี่แหละให้เขา detect เองนะครับ และภาพออกมาก็เรียกว่าดีงามนะครับ ในตามสไตล์ของ Pixel อยู่แล้วทำได้ดีก็ยังทำได้ดีเหมือนเดิมนะครับสำหรับ Night Sight ทำให้เราได้ภาพในตอนกลางคืนที่สวยงามคมชัดนะครับ แต่ต้องมือนิ่งๆพอสมควรครับ ไม่งั้นภาพก็จะเบลอนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าทำงานได้ดีเลยกับเลนส์หลักของ Google Pixel 6 Pro มากๆ ส่วนเลนส์ Ultra Wide ก็ทำงานได้ดีนะครับ แต่จะมีความ soft กว่าอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็มีโอกาสที่เบลอมากกว่าด้วยนะครับ ส่วนการซูม สอง เท่าแล้วก็ สี่ เท่าเองก็ถือว่าทำได้ดีครับ แต่ก็อย่างที่บอกมีโอกาสที่เบลอมากกว่าเลนส์หลักเยอะเลย ถ้าซูมมากกว่านั้นก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ภาพก็แตกแน่นอนครับจริงๆแล้วมีโหมดถ่ายดวงดาวด้วยนะครับ ซึ่งจะทำงานอัตโนมัติถ้ามันมืดเพียงพอและคุณมีขาตั้งกล้องที่นิ่งพอนะครับ ซึ่งผมไม่สามารถ test ได้เลย ไม่ว่าจะไปไหนก็มีแสงของเมืองหรือว่าแสงของที่ที่ผมพักอยู่นะครับ ก็เลยไม่สามารถมีตัวอย่างภาพที่ถ่ายแบบโหมดดวงดาวได้จริงๆครับ มากันที่วิดีโอกันบ้างนะครับ ยู ไอ ก็ทำมาดีเลยนะครับ ก็จะมีทั้งแบบ normal ปกตินะครับ มี slow mo อยู่แล้วให้เลือก แล้วก็ time lapse ในหน้าเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ปรับความเร็วความช้าได้เลย ทำออกมาได้ดีมากๆ ผมชอบ ยู ไอ ตัวนี้มากครับ ในการถ่ายวิดีโอของ Google Pixel 6 Pro นั้นพัฒนาขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็ถ่ายที่ความละเอียดสูงสุด สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ การกันสั่นก็ทำงานได้ดีเลยทั้ง โอ ไอ เอส อี ไอ เอส ทำงานด้วยกันนะครับ อย่างที่เห็นก็เดินถ่ายอะไรก็ตามก็ยังนิ่งๆอยู่นะครับ แต่จากที่ดูก็คือ Dynamic Range อาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีส่วนที่ขาวๆ over over อยู่บ้าง แต่โดยรวมผมพอใจในการพัฒนาตัวเองของ Google Pixel นะครับ แล้วก็ในโหมด สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส สามารถถ่ายซูมได้ด้วย สวิชไปเป็นที่ สอง เท่า หรือว่าจะดันสุดที่ เจ็ด เท่าก็ได้ครับ ส่วนที่ความละเอียด สี่ เค สามสิบ เอฟ พี เอส คุณสามารถสวิชได้ทุกเลนส์ระหว่างการถ่ายเลยนะครับ ทั้ง Ultra Wide นะครับ ซูม สอง เท่า ซูม สี่ เท่านะครับ แต่จะมีข้อหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ smooth ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนเลนส์นั่นเองนะครับ จากหนึ่งเท่าไป Ultra Wide หรือว่าจาก หนึ่ง เท่าไป สี่ เท่าเลยเนี่ย ก็จะมีความกระตุกอยู่ตอนที่เรากดเปลี่ยนเลนส์นะครับ จะเห็นได้ชัดเลยนี่ ก็ถือว่าเป็นจุดเล็กๆ น้อยๆ ที่ผมรู้สึกว่าน่าจะปรับปรุงนะครับ ให้เหมือนกับ iPhone ที่เวลาสวิชเลนระหว่างถ่ายนั้น smooth มากๆ ความน่าสนใจในการถ่ายวิดีโออีกอย่างก็คือเรื่องโหมดการกันสั่นถึง สี่ แบบด้วยกันครับ ซึ่งเวลาถ่ายปกติจะอยู่ที่ Standard นะครับ มากันที่โหมดล็อกครับ โหมดนี้จะเป็นการล็อกเฟรมให้นิ่ง ๆ สุด ๆ นะครับ ไม่ว่าคุณจะขยับซ้ายขวาหรือว่ามือคุณมีอาการสั่นเล็กน้อยเพียงใดเนี่ย มันก็จะยังนิ่งอยู่ แต่ว่าภาพมันจะซูมเข้าไปนะครับ อันนี้ก็คือไม่ต้องใช้ขาตั้งกล้องเลยทำให้มือเรานิ่งสุด ๆ ครับ อย่างที่เห็น โหมดกันสั่นต่อไปก็ชื่อว่า Active นะครับ ก็ตามชื่อก็คือเวลาเรา Active หรือเวลาวิ่งนั่นเองครับ จะช่วยให้นิ่งขึ้น แต่เรื่องของความละเอียดจะ drop ลงมาอยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส แทนครับ และอันสุดท้ายคือ Cinematic Pan นะครับ อันนี้ผมชอบมาก ๆ เลย คือเวลาเราถ่ายอะไรก็ตามมันจะ slow motion สวยงามเหมือนที่เราทำพวก เอ็ม วี หรือว่าหนังเลยครับ กล้องหน้ากันบ้าง หนึ่ง ตัวนะครับที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านพิกเซลครับ เป็นแบบเจาะรู ถ่ายได้ สอง ระยะนะครับ ปกติจะเป็น หนึ่ง เท่า แต่สามารถถ่ายมุมกว้างที่ ศูนย์จุดเจ็ด เท่าได้ด้วย ถามว่าผลงานออกมาเป็นยังไง โอเคเลยนะครับ ภาพออกมาดีครับ ทั้ง สอง ระยะเลย มีความคมชัด แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของ Dynamic Range นะครับ แต่ว่าหลายคนรวมไปถึงตัวผมเองทำให้ไปนึกถึง Google Pixel สาม เอ็กซ์ แอล นะครับ ตัวเก่าที่มีกล้องหน้าถึง สอง เลนส์ ทั้งเลนส์ปกติแล้วก็เลนส์กว้างนะครับ ตัวนั้นถ่ายรูปหรือว่าเซลฟี่มุมกว้างเนี่ยได้สนุกแล้วก็สวยกว่าเยอะเลยนะครับ แต่ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ได้แย่นะครับ ถ่ายได้สนุกเช่นเดียวกัน แต่หลายคนอยากให้เป็นแบบเก่ามากกว่าเนาะ สอง เลนส์และในเรื่องของกล้องหน้าแบบ Portrait นะครับ ก็คือหน้าชัดหลังเบลอทำได้ดีทั้งสองระยะเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะในเรื่องของการตัดขอบก็มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆจากรุ่นก่อนๆนะครับ ตัดขอบได้ดีขึ้นเยอะเลยนะครับทำให้อ่า object ด้านหน้านะครับชัดแล้วก็ด้านหลังเบลอแบบสวยงามครับส่วนการถ่ายเซลฟี่ในที่มืด ถ้าเปิดชัตเตอร์แป๊บเดียวเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ แต่ถ้าไปเจอที่ไหนมืดมากๆ แล้วมีการเปิดชัตเตอร์นานๆ ต้องยอมรับว่าถ่ายออกมาให้ชัดยากมากๆ เพราะว่าเราถือมือเดียวนะครับ แล้วต้องถือค้างไว้ค่อนข้างนานนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ ถึงมี Night Sight แต่ก็ยังไม่สามารถถ่ายออกมาให้ชัดได้ด้วยมือของเราเองแบตเตอรี่ของ Pixel 6 Pro นั้นให้มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ก็ถือว่าเยอะนะครับจากการใช้งานโดยเฉลี่ยนะครับ ใช้ค่าของ Screen on Time เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้า ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียว แต่จริงๆก็อยากให้อึดกว่านี้นะครับ แต่ก็เข้าใจด้วยความที่หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ แล้วก็ความละเอียด สอง เค ด้วย สามารถชาร์จไฟได้สูงสุดที่ สามสิบ วัตต์นะครับ ทดสอบชาร์จจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สามสิบ นาทีได้แบตกลับมาอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ และสามารถชาร์จไร้สายที่ความเร็วสูงสุด ยี่สิบสาม วัตต์นะครับ แต่ต้องใช้ที่ชาร์จ Google Pixel Stand เท่านั้นนะครับ หรือชาร์จด้วยฉี Wireless นะครับ ก็จะรองรับสูงสุดที่ สิบสอง วัตต์ครับจากการใช้งานต้องบอกว่า Google Pixel 6 Pro นั้นเป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่อยู่ในขั้นชอบมากนะครับของผมเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับแฟนๆ หรือใครที่ชอบ Google Pixel แน่นอนครับ สองข้อหลักๆเลยคือ หนึ่ง เรื่องของกล้องนั่นเองครับ ในการถ่ายภาพที่ง่ายออกมาสวยแล้วก็มีสไตล์ภาพเป็นของตัวเองนะครับ รวมไปถึงข้อ สอง ก็คือเรื่องของซอฟต์แวร์ที่ลื่นไหลมินิมอลแล้วก็รวดเร็วสุดๆแต่ก็ต้องบอกนะครับ ใครที่จะใช้ Google Pixel หก Series ได้นั้นต้องยอมแลกครับ ด้วยการใช้ ห้าจี แล้วก็ VoLTE ไม่ได้ครับ ถ้าคุณรับข้อนี้ได้ ผมเชื่อว่าจะเป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่ให้ประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยกับคนที่ใช้ครับ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่ต้องเล่นเครื่องหิ้วเท่านั้นนะครับ และเครื่องหิ้วที่ผมเห็นราคาต่ำสุดตอนนี้สำหรับ Google Pixel 6 Pro หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกครับ อยู่ที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ณ วันที่โพสต์คลิปนี้นะครับ ส่วนความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งข้างปุ่ม Subscribe แล้วก็มีความคิดเห็นหรือความรู้อะไรเกี่ยวกับ Google Pixel 6 Pro แชร์กันได้เลยในคอมเมนต์ครับ ส่วนคลิปนี้ Q TAYMEE ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้ากับสมาร์ทโฟน gadget เจ๋งๆมารีวิวกันครับ